กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกท่านเด้อพ่อพ่อกับสองแม่น้องแก้มบุ๋มเกี่ยวข้าวแล้วบ่ ได้ก็สิเกี่ยวแซ่ๆแล้วเนาะ ถามเขาเจ้าพี่น้องเขาจะออกไปเบิ่งเขาเขาเจ้าอยู่นาเนาะ ลงคลิปประทวงประทานก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังเป็นทรงลงเซ็งเลง ยังกินยาอัน ผ้าสลายโจรนำเข้าไปเนาะตอนนี้สิกินบังหุงซุกน้ำเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนนี้ก็หิวแล้ว เป็นสโลงสเลง มันเป็นคือโซบเค็ง <laughs> ร้องเพลงพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ลงคลิปบ่ถ่วงบ่ทันก็ได้ นี่แหละ สิกินหมักหุงซุกนี่แหละกับข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าเฮาเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน ตอนนี้แม่น้องแกบุ๋มสีกินหมักหุงซุกพี่น้อง มากินนำกันเด้อ หลังจากลุกแต่ไข่พี่น้องเอ้ยมักนาวจนสิเบิดเป็นโลเลยโพดโพดแม่น้องแกบุ๋ม กินหมักนาวใส่กับน้ำอุ่นเนาะแต่ละมื้อเฮากินโอ้เบิดหลายกาแต่เด้อพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาก็แม่นน้ำเลย ตอนนี้เฮาสิกินหมักหุงซุกกับข้าวพี่น้อง แนวกินของแม่น้องแกมบุ๋มเนาะจักสิกินข้าวกับหยังพี่น้องเอ้ย บ่คิดอยากแบบว่าแกงหน่อหมอกหน่อไม้ก็มันบ่หลายคนแล้วก็บ่คิดอยากกินแต่ แบบหลายๆคนเพื่อน แม่ใหญ่จื้น <laughs> แซ่บแม่น้องกันเนยเป็นคนแกงพี่น้อง คันอยู่นำกันหลายๆคนน่ะคิดอยาก แต่ว่าบ่แซ่บมันก็แซ่บเนาะมันหลายคนกิน นี่ กินนำกันเด้อพี่น้อง กินหมกหุงซุปกับข้าวเด้อ อันนี้พอน้องแก้มบุ๋มเพิ่นเอามาแต่หน้าพี่น้อง หมักหุงที่ว่า อยู่ในซ่านนั่นแหละเนาะ อืม กินนำกันพี่น้อง อืม คำขำไม่ต้องแก้มบุ๋ม อาหารทำมายาก มันยากเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากกินกับบะหงสุกก็แล้ว อืม สุดยอดเลย แซ่บ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคน หวานหวานพี่น้อง หวานแท้ ว้า มันก็นาดีเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม สับสิเปื้อนเลย ว่าสิเมื่อเล่นบ้านเอื้อยสนีก็บ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยพอน้องแก้มบุ๋มมารถจักรไปอีกแล้ว บ่มีรถ รถคันเดียวเนาะอุกอ่าง อุกอ่างนำรถ ผู้หนึ่งเอาไปแล้วก็แล้ว เรากินแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง อืม คนสิตายไปแล้วพี่น้อง สองมื้อแล้วมาเห่าเห่าแท้เห่าว่าพี่น้องเอ้ย เห่าแท้กลางบ้านเป็นเศษเป็นสาย อืม เว้าแล้วก็มักนาวแตกพี่น้องเอ้ย แบบว่าคล้ายๆเพิ่นยังห่วงยังหยังเนาะ คือเอื้อยเพิ่นสอนนั่นแหละพี่น้อง ว่าบ่อยากตายแบบว่า พูดลุกพูดนั่งอยากให้เขาเจ้าซอย ตอนอีต้น ทรมาน กินคนเดียวเลยพี่น้อง อืม กินนำกันเลยพี่น้อง มีในมันในหน่อยๆเนาะ เสียงเขาเจ้าตัดใหม่พี่น้องดังกว่า หวานเด้อพี่น้องเด้อหวานแห้ง กินกับข้าว <laughs> พี่น้องเคยบอกกินมะฮุงซุปกับข้าวเนาะ ข้าวกันหนึ่งหลายๆ แต่ว่าพอน้องแก้มบุ๋มเพิ่นยังบ่ได้กินดอกพี่น้อง เพิ่นเลื่อยไม้ เลื่อยไม้เอื้อยสนี่ มื้อนี้เพิ่นคือสิแก่ไปส่งเขาเจ้าเนาะ แก่ไปส่งเอื้อยสนี่แหละมื้อนี้ ข้าวที่ดอกก็แซ่บ <laughs> คันสิย่างออกหน้าก็คิดย้านพี่น้อง เพราะว่า ออกผู้เดียวเนาะ เขาเจ้าว่าว่าเห็ดปวกกัน แถวดินทรายเนี่ยมันออก เขาก็อยากไปหาอยู่ แต่ว่าคนผู้ตายนะเขาจะมักมักไปหาหน่อไม้ ทางนาเขาดีดี มื้อน่ะเขาย่างมาผู้เดียวเขาก็ตื่นเพิ่นเนาะตอนเพิ่นยังบ่ได้เป็นหยัง ย่างไปหาหน่อไม้ ย่างไปหาหน่อไม้กับหลานเรา จนตื่น แต่ว่ายังคิดเห็นในภาพในตาอยู่เนาะ ของหากะจะไปสองสามมื้อเนาะ แต่ว่าหมาเห่าเห่าอะไรหรอพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันเห็นบ่หรือมันอะไรจังเห่าแท้ เบิดข้าวเท่าไรปั่นแหละพี่น้องกินกับมะฮุ่งกะ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี กินหมักหุงต่อพี่น้อง <laughs> โพดโพแม่น้องแก้มบุ๋ม หมักหุงบากบักใหญ่จนสิเบิด <laughs> จนไม่ได้จงไว้พอน้องแก้มบุ๋มเลยอันนี้จงไว้พี่น้อง ไปเลยพี่น้อง